นักทิ้งเอ่ยพีเยสุกานะแปลว่าเน่ากินแล้วเมาเมาจังเฮ ฮันเลวังกาเลเข้ามามาดูลิเก นั่นเป็นไงเล่าเออฉากแรกพบกับ พระเจ้าตา น่า น่า เออ ใช่ มาก็เก้าอี้มาด้วย โอ้ย เพิ่งรู้ว่าตัวเองแก่ก็วันนี้นี่แหละ โอ้ยบวชเป็นฤาษีมานาน ยืมชุดเมียที่บ้านมาไม่รู้จะด่าหรือเปล่า บวชเป็นฤาษีมาเกือบยี่สิบปีแล้ว วันนี้มีลูกศิษย์อยู่หนึ่งคน ชื่อจันทโคลบมาร่ำเรียนวิชาอาคมจันทโคลบเอ๋ยอยู่ไหนแล้วลูก
ครับพระเจ้าตา
มาลูกมา ลำดีๆลูกพระเอกลูก พระเอกลูกพระเอกลำดีๆ เป็นไงเล่า รูปงามงามพร้อม มางี้มางี้เฮ้ยว่าแล้วไหมล่ะ
ต้องเล่นก่อนเดี๋ยวไอ้คนข้างหลังมันเล่น
นั่นแน่มานี่มาทางนี้ เอาไอ้พวกข้างในช่วยทำมาหากินเอากระเป๋าอุปกรณ์มาเร็ว เฮ้ยเก็บเสียงไว้มั่ง โอ้โหย ทางคณะไม่เคยเกลียดใครเท่าไอ้ตัวนี้เลย เป็นไงมั่งลูกนั่งลงที่ลูกนั่งลง
ครับ พระเจ้าตาครับ
ฮะนั่งลง เป็นไงมั่งลูกสอนวิชาอาคมไปให้ได้ขนาดไหนแล้ว
ได้ยันมาหนึ่งอัน
อย่างที่ให้ไปพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์นะ
ศักดิ์สิทธิ์มากพระเจ้าตา
โอ้ศักดิ์สิทธิ์มากสมัยก่อนอาจารย์พระเจ้าตาสักนะ ยืนไปกลางป่า
ไม่เป็นไร
โอ้โหไปเจอเสือโคร่ง
เสือวิ่งหนี
ฮะสองนาทีแค่นั้นแหละ
เสือไปแล้ว
งับเขานี่
พระเจ้าตาไม่เป็นอะไร
ฮะพระเจ้าตายืนอยู่ข้างหลังคว้าลูกศรได้ยิงเลยเปี้ยง
เสือตาย
เสือตายผ่าท้องมา
แล้วแขนพระเจ้าตาล่ะ
แขนอาจารย์ ขาดเท่านี้
อ้าว
แต่ยังไม่เป็นอะไร
นั่นไง
ฮะ
แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ก็แขนไม่แขนขาดไง
อ๋อมันศักดิ์สิทธิ์ที่ยัน
ยังไม่เป็นอะไร
อะโธ
สักให้ไปเนี่ยเก็บรักษาให้ดี
ครับ
เก็บรักษาให้ดีนะยันเนี่ย
ครับ
รู้ป่ะวิชาชิ้นสุดท้ายที่หลวงตาสอนให้เจ้าไป เรียนมาทั้งหมดสามปีกว่า ได้อะไรมั่งลูก
ได้ยันมาหนึ่งอัน
ทุย โถ่
เป็นคำสั่งของพระพ่อพระแม่ให้มาหาพระเจ้าตา
เอ้ย เมื่อสักเมื่อวานก่อน
ให้มา ปกป้องบ้านปกป้องเมือง
อย่างเนี้ยนะ
ครับผม
โถพ่อคุณเรียนตั้งนานได้แค่นี้
ครับผม
นี่มีจดหมายมา
ว่าไงครับพระเจ้าตา
คุณพ่อคุณแม่ส่งมาให้
ครับ
เขาเรียกอะไรนะ
สาร
ไม่ใช่พ่อแม่เขาเรียกศัพท์ราชาศัพท์ว่าอะไร
เรียกอะไร พระพ่อพระแม่
พระพ่อพระแม่
ครับ
พระเพลิงไอไฟอะ
พระเพลิง
ลมอะ
พระพระไพลี
เฮ้ย
อ่ะอ่าไม่ใช่เหรอ
พระพาย
พระพาย
พระง่วง
พระพระนอนมั้ง
ใช้ได้ใช้ได้เออไม่สมกับราคาที่สอนมา
ครับ
ไอ้เธอ นี่มีจดหมายมา ไม่รู้ไปทิ้งไว้ไหน
ครับ
เฮ้ย ไอ้พวกข้างในฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาตบรางวัล
ฮะ
ผมไปก่อน
ตบรางวัลเนอะ ตบอย่างอื่นก็ใครก็มันนะ
พระเจ้าตา พระเจ้าตา
ฮะ
บอกว่าอยู่บวชมาบวชมายี่สิบปีใช่ไหม
อ๋อ ไม่
บวชมายี่สิบปีใช่ไหมพระเจ้าตา
ใช่
สมควรแล้วที่มีศิษย์คนเดียว
เออ บวชมายี่สิบปีไปไหนไม่ได้เลย
ผมมีกรอยู่หนึ่งกร
ฮะ มีกรมาฝากด้วย
ครับ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย มีแต่อะไร
พระเอกตัวน้อย
โอ้ ย
สงสารเถิดนา
ร้องไม่ได้คิด
ทำไมล่ะพระเจ้าตา
ร้องไม่ได้พระเอกตัวน้อย
เอาแล้วมันต้องยังไงล่ะ
ผมพระเอก อะไรนะ เออแม่ลืมเนื้อ ผมพระเอกอวบอัน หุ่นลัดติ้ว
อึดอัด
เออ
ผมอ้วนเหรอพระเจ้าตา
เฮ้ย ไอ้พวกข้างในของกูหายวะ หายแย่แล้วเนี่ย
วันนี้ผมก็มาที่จะลอง
อะไร เดี๋ยว นุ่งใหม่ก็ได้
สงสัยมันเป็นของดีมันหายากครับ
ไม่รู้ตั้งแต่ออกบวชเขาให้บะจ่างมาอันหนึ่งเนี่ย
เขากลัวพระเจ้าตาอยู่ในป่าแล้วมันหิว
เออ
ครับ
มีจดหมายพระเจ้าพ่อเจ้าแม่ส่งมา
ว่ายังไงครับพระเจ้าตา
บอกว่าเมื่อวานก็คือนั่งอ่านงงง
ว่า
บอกคิดถึงพระจันทโครบจุงเบย
ทันสมัยด้วย
อ้าวบอกรีบกลับไปนะ
ครับ
จะจัดชิมิชิมิไปรอ
แม่
เอ้า เฮ้ยกี่นาทีแล้วให้วงนายจับเวลาด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเกิน เดี๋ยวเขาจะหักคะแนนเอา
อ่า
โอ้โห ชุดก็มา
โอ้โห โอ้ไม่ต้องใส่แล้วมั้ง
ฮะ อายเขา
โอ้โห
กลับไปต้องเคลียร์กับพวกบ้านอีกยืมเงินเขามา
แล้วพระเจ้าตานี่อยู่ในป่ามานานกี่ปีแล้วครับ
เกือบยี่สิบปีแล้ว
อ๋อปฏิบัติบำเพ็ญศีลอยู่ในป่า
ไม่ ไม่
ทำไมครับ
ยังไม่หมดคดี
นั่นไงก็บอกแล้วอย่าไปพากผู้เยาว์คนอื่นเขา
รู้อีกว่าพาผู้เยาว์
แต่ผมก็ไปกับพระเจ้าตานั่นแหละ
ด่านแน่ นี่
ครับ
ก่อนจะล่ำลากลับยังพระนคร
ครับ
ลูกศิษย์เอ๋ยศิษย์รักของพระเจ้าตาโอ้โหได้เหล้าไปหนึ่งแก้วเล่นผิวได้ไหมเนาะ
ครับ
พระเจ้าตา
ครับ
มีของจะมอบให้
ครับ
แถวบ้านนอกเขาเรียกว่า
ว่าอะไรครับ
ตลับ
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 อ๋อตลับ
เด็กบ้านไหนนะกะลับ นี่เขาเรียกว่า พอบ
โอ้พระเจ้าตาแปรงฟันบ้างไหมครับ
ฮะ
แปรงฟันบ้างไหมครับ
เมื่อเช้าก็ใช้สีผึ้งผัดอย่างดีนะ
โอ้
เขาเรียกว่าพอบ
พระอบ
ฮะ
พระอบ
อ้าวผมจะบอกอ่านสะกดแยกคำ
โอ้ถ้าผอมไม่เรียกพระอมหรือยังไงล่ะ
เฮ้ย
เธอ
พูดไปเรื่อยไอ้นี่
เออ
พูดถึงอมอมอมเอิมใจไม่ดี
เนี่ยพระเจ้าตาก็เป็นอย่างเงี้ย
อ่ะ พระอบสิ่งสำคัญมีค่า พระเจ้าตานั่งบริกรรมคาถาเสกโอ้ยนะโมนะเมี่ยงตะเที่ยงหัวล้านยีตู้หัวล้านยีแนนโตเสกทุกวัน
อ่าว่ายังไงบ้างครับ
ฮะว่าได้ครั้งเดียวแค่นั้นแหละ
อ่าครับ
เฮ้ย
ให้คาถาหลานสักหนึ่งบท
ฮะ ฮะ
ให้คาถาหลานสักหนึ่งบท
เดี๋ยวก่อนจะรับพระอบไป
ครับ
เดี๋ยวหลวงตาจะลงนะให้จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะลูกนะ
ครับครับ
จำไว้นะ
ครับ
เอาว่าตาม
ว่าตาม
นะโม
นะโม
ตัดสี
ตัดสี
ตัดสะ
ตัดสาเอ้า
เอา
หลวงตาบอกตัดสี
เอา
พระ
ว่าตามนะโม
ครับ นะโม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
เฮ้ย ก็ว่าน้ำแกแกก็ว่าน้ำฉันยังไงเล่า
เอ้าผมก็ไม่รู้นี่
นี่ก็เฝ้าจะออกจัง เห็นหาจริงเลยเนี่ย
เออ
เอ้า
ครับ
เดี๋ยวลงนะให้โถโสสาธุ
ครับ
โอมนะโมนะเมียงตะเทียงหัวล้านยี่ตู้หัวดังนี้กันโตเพียงนะปะชะดะนะติงนังนังนะตังนังนี่
เพียง
จะจะ
อ๋อ
เพียง อีมังเปิด อะไรรู้เนื้อกันด้วยนะพวกแกเนี่ย
ไม่ธรรมดาเนี่ยตำรวจเลย
เออ อ่ะรับไปพระอบสิ่งสำคัญมีค่าสมบัติชิ้นสุดท้ายที่หลวงตาจะฝากให้จันตโครบเอากลับไป
ครับ ครับ
สัญญากับหลวงตานะ
ว่ายังไงครับหลวงตา
ว่ากลับไปถึงพระนคร
ครับ
ถึงจะเปิดห้ามเปิดกลางทาง
เปิดริมทางได้ไหมครับพระเจ้าตา
เปิดอะไรริมทางอ่ะ
แล้วทำไมห้ามเปิดกลางทางอ่ะ
เดี๋ยวรถเมล์สายสิบสองก็ไปแดกกัน
นั่นไง
นั่นแน่เป็นไงล่ะเอาไปถึงอย่างพระนครค่อยเปิด
ครับได้ครับ
สมบัติสำคัญมีค่า
ครับ
เอากลับไป จำไว้นะ
ครับ
ก่อนจะไปจะดูดวงให้ก่อน
อ่าดู
เกิดวันอะไร
เกิดวันจันทร์ครับ
แน่นะ
แน่ครับ
วันจันทร์
ครับ
ดวงตายโหงไง
อ้าว
ฮะ ปีนี้ต้นปีมึงดีนะ
แล้วปลายปีแล้วครับ
ตายโหง
นั่นไง ผมก็ดูได้อย่างเงี้ย
พอ ปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบห้าครับ
ปีหน้ายี่สิบหกชัวร์ปีนู้นยี่สิบเจ็ด
แน่โอ้ดูอย่างงี้กูก็ดูได้พระเจ้าตา
มึงนับถือกูไหมเนี่ย
อ๋อนับถือครับ
ไอ้นี่นี่
นับถือครับ
ไปร่ำเรียนวิชาคมเสร็จกลับไปปกครองพระนครอย่างเดิม
ครับ
ไปกลับไป
ได้เวลาเดินทาง
เดี๋ยว
ทำไมครับพระเจ้าตา
กูหมดฉากนี้กูไปด้วยได้ไหมล่ะ
ไปดิ
ฮะ
ไปแล้วใครจะเฝ้าอาสมล่ะเจ้าตา
เผาแม่งทิ้งไปเก็บไว้ทำไมล่ะ
แม่ นี่ก็เป็นเพราะอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็เป็นอย่างเงี้ย
เก็บไว้ทำไมเผาแม่งทิ้งไป
ก็ไปกับผมเลยพระเจ้าตา
ฮะ
ไปกันด้วยกันเลย
กูเก็บสมบัติไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง อ่ากูพร้อมจะไปกับมึง
พร้อม ไป
อ่า
ได้เวลาเอ้ยเดินทาง
เก็บตีนให้
เดินทาง
เอ้าชับ อ้าวฉากต่อไปพบกับมหาโจรลาย โอ้ยเกลียดลูกศิษย์มันเหลือเกิน ไปขุดจากตรงไหนมาเนี่ย มันเล่นไปแล้ว มันเล่นไปแล้ว
แม่ไม่ทัน ไม่ทันเลยเพื่อนคุณ
มันเล่นไปแล้วเออไม่ได้ดูเลยมัวแต่หลับหูหลับตา ตามีไม่ดูมั้งหรอ
ขอโทษ
อ่า
หยุดนะ
โอ้ยจันตะโคลบก็มานี้
นี่คือการปล้น
หา
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
โอ้ยเสียงเนาะพระคุณ
โจรเนาะ
นี่ไอ้ มึงลองให้ตัวหลังขู่มั้งดู
เฮ้ยทำไมวะ
ว้า เป็นไงแล้ว เห็นแต่อย่างนี้ฮะ นี่ ฮะ ฮะ
ผมจำได้ ไอ้โจรมอไซค์
มอไซค์ล้มด้วย
เออนี่แหละโจรมันเขียนหน้าอกไว้พร้อมเสร็จมหาโจร กูสงสัยอย่างเดียวแค่นั้นแหละ
ว่า
ข้างหลังมึงอะไรเนี่ย ฮะ
ยัน
อยากกูว่าถีบมากกว่ามั้งพอข้างหลังถีบมาป่ะ
และออกไม่ทัน
ว่าแล้วไหมล่ะนี่พ่อโจรมาคุยกันก่อนไม่ต้องปล้นไม่ต้องดุดันฉันบวชมายี่กับยี่สิบปีนะแกไม่ต้องมาปล้นฉันหรอก
เอาอย่างนั้นเหรอ
มีอะไรฉันให้หมดแหละ
จริงอ่ะ
จริง
แบ่งกัน
แบ่งกัน
หารสาม
ทั้งชีวิตเนื้อติดตัวมาไม่มีอะไรมีประคำหนึ่งเส้น ซื้อที่พันทิพย์เมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยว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 
ฮะ
อันนี้เมียให้มากูจำได้
เฮ้ย นี่แหละ ทั้งตัวมึงจะเปิดทำไมเล่า อ่ะเดี๋ยวก็โผล่พวดมา อ่ะ ทั้งชีวิตมีตลับอันเดียวนั่นแหละ
พอ
ฮะพระอบ
พระอบหลวงตาเน่า
นี่แหละมีแต่พระอบ
นะ
เอาไหมล่ะ
มาเป็น
มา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 เคลียร์กันก่อนเคลียร์กันก่อน
มึงไม่เกี่ยวแล้ว
โอ้ยนี่ก็เฝ้าออกจัง มาเคลียร์กันก่อน
อ่ะเคลียร์เคลียร์เคลียร์
มีตลับพระอบอยู่หนึ่งอัน
อ่า
เสกมากับยี่สิบปีไม่รู้ข้างในมีอะไรเดี๋ยวลองเปิดดูถ้าเป็นเพชรนินจินดาทองหยองแกเอาไป
จริงดิ
อ้า ฉันบวชฉันรักษาศีล
โอ้ยหน้าตา
เออแกเอาไป
หน้าตาไม่ให้เลย
นะ อ่ะพระลบเปิดลองสักหน่อยมึง ให้มันเป็นพิธีรีตอง ว่าทางแล้วพระลบเออจะเปิดพระอบทันทีเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไร ไม่ใช่ ว่าแล้วพระลบ ก็เปิดพระอบทันที โมลานาลีก็โผล่ทันใด เฮ้ย ไม่รู้ว่าเสกมายี่สิบปีเป็นอย่างนี้
โอ้โห ทำยังไงอะพระเจ้าตา
ถ้าเป็นอย่างนี้กูเปิดไปนานแล้ว
เนี่ยก็นิสัยส่วนตัวอีกแล้ว
โอ้ไม่ควรผิวนานวันนะ ฮะ
ไหนบอกหารสาม
ของผมพระเจ้าตาให้ผม
เอ้าเหลือ
ครับ
ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูปล้นกูได้
เอาป้นเหรอ
เออเมื่อกี้ตกลงกันว่าทรัพย์สินเงินทองแกเอาไป ไอ้นี่มันเป็นผู้หญิงแกเอายังไงเล่า
หารสาม
ฮะ
หารสาม ผมก่อนเลย
เฮ้ย คุยกันให้รู้เรื่องก่อนอีกท่อนล่างกูเอา ฮะ
บอกเอาทั้งตัว
เฮ้ย
โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ก็จะเอาอย่างเดียว
โอ้ นิสัยเดิมออกอีกแล้ว
โอ้
ฮะ โอ้โหมาน้ำชามา นิสัยเดิมออกอีกแล้วมึงอะไปเชียงใหม่ก็อย่างเงี้ย
พระเจ้าตาในบทขอร้อง
ฮะ ไปงานน้ำที่เชียงใหม่ประชุมมึงก็อย่างนี้
ปิดประตูเงียบกริบ นอนกับมัน ปิดประตูเงียบกริบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคาะเท่าไหร่ก็ไม่เปิด
จะเกิดมั่งก็ไม่ได้เกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมไม่ห้ามอ่ะ
แม่พระเจ้าตาเนี่ยโอ้โหเลาะอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมไม่ห้ามอ่ะ
อะตกลงเราจะเอายังไงในการ
ฮะ
เห็นไหมไม่ห้าม
ก็ไปกับพวกมึงนั่นแหละ
เดี๋ยวพระเจ้าตาไปจิบน้ำชา แล้วเราจะเอายังไงกับผู้หญิง
หนักใจตอนเนี้ยกลับไปบ้านกูจะเคลียร์กับเมียกูยังไง
ชุดเมียขาดเดี๋ยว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 
ฮะ
งูเหลือมแดกพระเจ้าตาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้จะเคลียร์ไงเยอะกูจะบอกเอามาดีๆเนี่ยมาถึงปุ๊บไอ้นี่ตัดป่า แล้วมันเหลือสายเดียวมันจะใส่ไปไหนได้ นี่ก็เล่นกันไม่คิด
นางโมลา
ฮะ
นั่งรอเงียบแล้ว ไม่รู้จะเอายังไงก็กู
ลืมเอ้า
โอ๊ย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระเจ้าตาเป็นกรรมการเอง ใครต่อสู้กันชนะ อันนี้มาฝากไว้ ใครต่อสู้ชนะ เอาโมลาไป อ่า เฮ้ยใครเอาอีนี่ไปเผาเนี่ย ใครต่อสู้กัน ชนะเอาโมลาไป ฮะ แพ้เอาอีดอกนี่ไป ดอกบัวดอกเนี่ย เออเชิญเชิญ โอ้ยเอาสักทีได้ เฮ้ยเอาโหนี่สายเก่า เอาไหม โอ้โห พอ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  คืนนี้ไม่มีใครได้เอ้ย ฮะ ไม่ต้องของแล้วไม่ใช่กินนาดี ฮะ พอพอ อยากดูต่อไหมล่ะ ฮะ เอามาสักพันที่จะได้ให้ดูต่อ ฮะ ฮะไม่มีเอาไว้ดูคราวหน้าจบแค่นี้แหละมันแย่งกันจะตายแล้วขอบพระคุณครับ